いやばてき救えないなんていらない隣人襲っても勝てばいいだけど話が。
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมพีท review Toy นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Spark Doll SP Ultra Hero 500 Ultraman Ginga 7 Color Collection นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า Ultraman Ginga 7 Color นั่นเองนะครับผม นะครับผม โอเค งั้นเราก็ดูรูปกล่องกันเลยนะครับ รูปกล่องนะครับ นะฮะ ด้านหน้าก็เขียนว่า Spark Doll SP Ultra Hero 500 Ultraman Ginga 7 Color Collection นะครับผม ก็มีรูปอุลตร้าแมนกิงกะอยู่นะครับ บันไดนะครับผม ด้านข้างนะครับ เขียนอุลตร้าแมนกิงกะ 7 Color Collection นะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ด้านล่างนะครับ บอกว่าเอาไปเล่นกับกิงกะสปาร์คได้นะครับ นี่มีลายสายให้สแกนนะครับผม แล้วก็บอกว่าได้ทั้งหมด 7 ตัวนะครับผม 7 สีนั่นเองนะครับผม ย้อมแมว 7 ตัวนะฮะ ด้านบน ก็เป็นร่างต่างๆนะครับผมที่ได้มานะครับ ไม่ใช่ร่างพลังนะครับผม ด้านหลังก็เป็นบอกข้อมูลของแต่ละท่าไม้ตายนะครับผม นี้ก็มีกิงกะไฟบอล กิงกะทันเดอร์บอท กิงกะสแลช กิงกะคอชชูดนะครับ กิงกะคอมฟอร์ต กิงกะซันชาย แล้วก็กิงกะเซเบอร์นั่นเองนะครับผม แล้วก็มาดูข้างในกันเลยแล้วกันนะครับ ครับข้างในเปิดออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับ มีแผ่นกระดาษนะครับ เนี่ยกั้นไว้นะฮะ มี 7 ตัวนะครับผม งั้นเราก็ ไปแกะออกจาก ซองพลาสติกใสกันเลยละกันนะครับผม นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการแกะออกจากซองพลาสติกใสกันแล้วนั่นเองนะครับผม ก็เป็นอุลตร้าแมนกิงกะ 7 สีนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาเริ่มดู รายละเอียดกันเลยละกันนะครับ รายละเอียดมันก็เหมือนกันหมดนะครับผม อันนี้เป็นกิงกะ คอชูดนะครับ หมุนแขนได้360นะครับ เอวก็360นะครับ คือทุกตัวมันก็หมุนได้เหมือนกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะบอกแค่ตัวเดียวแล้วกันนะครับ อันนี้ก็กิงกะ อะไรสแลชนะครับ กิงกะสแลชสีม่วงนะครับ สีม่วง อันนี้กิงกะทันเดอร์บอทนะครับ สีเหลืองนะครับผม โอ้ล้ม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 นะครับ อันนี้กิงกะ ไฟบอลนะครับผม สีแดงนะครับ อันนี้กิงกะคอมฟอร์ตนั่นเองนะครับผมสีเขียวครับผม อันนี้กิงกะซันชายนะครับผมสีชมพูนะครับ อันนี้กิงกะ อะไรกิงกะ อะไรนะเซเบอร์นะครับผมกิงกะเซเบอร์นะครับ นั้นเราก็ มาเริ่มสแกนกันเลยนะครับผม นะครับ จริงๆแล้วมันก็คือเสียงเดียวกันหมดเลยนั่นเองนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิว Spark Doll SP Ultra Hero 500 Ultraman Ginga 7 Color Collection นะครับผม เป็นกิงกะย้อมแมว7สีนะครับผมก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ